ใส่ดอกไม้ในแจกันวิธีนี้ 1 อาทิตย์ดอกไม้ก็ยังไม่เหี่ยวนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอค่ะ ก็ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ นี่คือดอกไม้ที่แค่เลใส่ไว้แล้วทั้งหมด 7 วันนะคะเพื่อนๆเหี่ยวช้ามากๆเลยค่ะ เคล็ดลับง่ายๆเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าในแจกันมีอะไร เคล็ดลับนะคะก็คือเหรียญทองแดงนั่นเองเวลาเราเข้าเซเว่นหรือว่าเข้าโลตัสเขาจะทอนเหรียญทองแดงมาให้ ปกติเราจะไม่ใช้อยู่แล้วเนาะ เหรียญทองแดงคุณสมบัติเขาช่วยยับยั้งแบคทีเรียฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งเป็นสาเหตุของการเน่าของดอกไม้ จะช่วยยับยั้งทำให้ดอกไม้ของเราเน่าช้านั่นเองค่ะ ค่ะแล้วก็ใส่เหรียญทองแดงลงไปในแจกันได้เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำดอกไม้ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แค่นี้ดอกไม้ของเราก็ยังสดอยู่นาน 7 วันก็ยังสดอยู่เลยนะคะ ลองทำกันดูค่ะ